Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรวรรณลาภา ตำแหน่งพี่เลี้ยง ขอนำเสนอข่าวสารข้อมูล การดำเนินงาน รายงานกิจกรรมที่สำคัญภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม ประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกันยายน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดังนี้ วันพุธที่ 1 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา ครูพี่เลี้ยงบุคลากรศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม เข้ารับวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา เข็มที่ 2 ณ ศูนย์ฉีดวัคซีนโควิดกลางบางซื่อ วันจันทร์ที่ 6 กันยายน 2564 ครูพี่เลี้ยงบุคลากรศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม ได้ดำเนินงานบูรณาการการจัดการเรียนการสอน ผ่านโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสอดคล้อง สอดรับการเรียนรูปแบบโครงการ Project Approach โดยผู้ปกครอง นักเรียน เป็นผู้มีส่วนร่วมจัดกิจกรรม 1 ต้นที่บ้าน 1 เมนูจานที่โรงเรียน นำพืชที่เพาะปลูกที่บ้าน ร่วมกับผู้ปกครอง ช่วงปิดทำการเลี้ยงดู ปลูกลงแปลงผักสวนครัวที่โรงเรียน เพื่อนักเรียนได้เรียนรู้ เข้าใจหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำมาประกอบอาหาร ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวต่อไป วันพุธที่ 8 กันยายน 2564 อธิบดีและผู้บริหารกรม ได้มอบหมายให้กองสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นำโดยนางสาวประนอมอยู่เจริญ ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์ จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมนักพัฒนาการเด็กเล็ก เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางขับเคลื่อน แผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โปรแกรม Cisco Webex โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย เป็นประธานการประชุม ในการนี้สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา มีวัตถุประสงค์แจ้งกระทรวง กรม สำนักงาน ที่เกี่ยวข้อง เพื่อชี้แจงแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ.
2564 ถึง 2570 และแผนการดำเนินงานตามแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ. 2564 ถึง 2570 ทั้งนี้ขอให้หน่วยงานจัดทำแผนปฏิบัติการตามแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยใน 2 ระยะคือ ระยะปี พ.ศ. 2564 ถึง 2565 และ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และจัดทำข้อมูลแผนงาน โครงการตามยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย พ.ศ. 2564 ถึง 2570 สุดท้ายนี้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ครูพี่เลี้ยงและบุคลากรของศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมได้เข้าร่วมอบรมออนไลน์อย่างต่อเนื่องหลากหลาย ได้แก่หัวข้อการสร้างสื่อการสอนด้วยโปรแกรม Canva โดยได้รับเกียรติจากดร.วรสวงดวงจินดา สมาคม e-learning แห่งประเทศไทย เป็นวิทยากรอบรมผ่านช่องทางออนไลน์ เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาให้ครูพี่เลี้ยงได้เรียนรู้พัฒนายกระดับระบบการเรียนการสอนของตนเองในระหว่างทำงานที่บ้านช่วงหยุดทำการเลี้ยงดูต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารข้อมูลประจำสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกันยายน 2564 ดิฉันนางอรวรรณราภาขอจบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน